ไอ้มีผู้อยู่ไหนเนี่ยมีผู้
พี่มีอะไรกับผมเหรอ
มาพอดีเลย นี่ สายรัดข้อมือเป็นสีขาวหมดแล้ว แล้วเรื่องไปเกิดใหม่ตกลงยังไง
พี่ยังเหลือภารกิจสำคัญอีกหนึ่งภารกิจ
เฮ้ย ภารกิจนะเว้ยไม่ใช่เนื้องอก แต่ทำเสร็จแล้วมันงอกใหม่งอกใหม่แบบนี้ได้ไง
มันไม่ได้งอกไม้ เพียงแต่ผมบอกไม่หมดแค่นั้นเอง
ผมนี้ผมดูแกชักตุกติกเหนือมนุษย์ขึ้นทุกวันแล้วนะ ไหนบอกมาดิ ภารกิจที่แกบอกอ่ะให้ทำอะไรคืออะไร
พี่จะต้องทำให้ใบบอนแต่งงาน เพื่อที่เขาจะได้มีลูก เพราะว่าลูกของเขา โตมาจะเป็นผู้นำที่ดี มีคุณธรรม และจะมาเปลี่ยนแปลงประเทศนี้
แกบ้าเหรอ ยีนั่นมันเป็นทอม จะไปหาครอบครัวให้มันได้ไง
เดี๋ยวกลับบ้านไปพี่ก็รู้เองแหละ
แล้วทำไมผมต้องช่วยคุณด้วยครับ
เอ้า นี่เป็นภารกิจสุดท้ายของพี่นะ ถ้าพี่ไม่ทำ เตรียมตัวลงนรกไว้ได้เลย
เฮ้ยนี่ไม่ซึ้งเหรอ
ซึ้งมาก
ลงเอยแบบเนี้ยแล้วภารกิจสุดท้ายของเจ้าเชษฐาเนี่ยจะสำเร็จได้อย่างไร แบบนี้ก็ต้องตกนรกแน่ๆโอ้ยแล้วจะทำไงดีล่ะท่านเวลาก็ไม่เหลือแล้วด้วยนี่มันพี่ชายท่านเลยนะ
ทุกอย่าง ล้วนเกิดแต่เหตุและปัจจัย
โอ้
อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดสุวรรณ ไม่มีใครลิขิตได้
โลกเราในวันนี้ไม่ว่ามองไป